ใครที่กำลังมองหาไอเดียการลงทุนในพอร์ตยาวนะคะที่มีระยะเวลาตั้งแต่5ปีขึ้นไปนะคะหรือว่าเราจะประยุกต์ใช้ในเรื่องของการลงทุนในกองทุน S S F นะคะที่มีระยะเวลา10ปีหรือบรรดากองทุน I M F นะคะหรือจะเป็นการ D C A ในกองทุนต่างๆนะคะวันนี้บิวมี4ทีมน่าสนใจค่ะสำหรับการลงทุนในระยะยาว5ปีขึ้นไปมาฝากกันค่ะ นี่คือพอดแคสต์นี่มันมันนี่เรื่องการเงินเมินไม่ได้กับบิวจิติมาทวาเรสค่ะสวัสดีค่ะสำหรับ4ทีมน่าสนใจสำหรับการลงทุนระยะยาวตั้งแต่5ปีขึ้นไปนะคะ EP นี้บิวรวบรวมมาฝากกันนะคะจากการได้พูดคุยกับผู้เชี่ยวชาญในเรื่องของการเงินการลงทุนค่ะสรุปออกมาเป็น4ทีมนะคะอยากทราบแล้วใช่ไหมคะว่ามีอะไรบ้างไปตีมแรกกันเลยค่ะ ติมแรกนะคะเป็นติมประเทศค่ะเป็นลักษณะของประเทศ,เเท,ศที่จะเติบโตต่อไประยะยาวได้นะคะในอีก5ปีขึ้นไปค่ะจริงๆการลงทุนถ้าเราเลือกได้ถูกที่ถูกเวลานะจริงๆอาจจะเลือกแนวพาสีฟแล้วก็ซื้อการเติบโตของประเทศไปเลยก็ได้เหมือนกันนะคะอยากดูแล้วใช่ไหมคะมีประเทศอะไรบ้างบิคัดมามีทั้งหมด3ประเทศด้วยกันนะคะประเทศแรกค่ะแน่นอนจีนนะคะเดาได้ไม่ยากนะคะเพราะว่าจีนเองนั้นเนี่ยมีจุดเปลี่ยนผ่านที่น่าสนใจนะในอดีตนั้นเนี่ยนะคะ อาจจะมีต้นทุนแรงงานต่ําเป็นฐานโรงงานผลิตของโลกแต่วันนี้เนี่ยจีนได้เปลี่ยนไปแล้วนะคะจีนได้หันกลายมาเป็นผู้นําทางด้านของนวัตกรรมเราเห็นแล้วนะคะว่าบริษัทเทคโนโลยียักษ์ใหญ่ของจีนนั้นเนี่ยนะคะก็ได้เรียกได้ว่าหายใจลดต้นคอบริษัทยักษ์ใหญ่ระดับอเมริกาแล้วก็เป็นคู่แข่งกันได้เลยอย่างดีทีเดียวนะคะโดยเฉพาะอย่างยิ่งจีนเองนั้นก็มีจุดเด่นในเรื่องของประชากรด้วยนะคะที่มีจํานวนมากที่สุดในโลกนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็จะได้ในส่วนของอัตราการบริโภคที่สูงด้วย ประกอบกับเราไปศึกษาแผนยุทธศาสตร์นะคะของการพัฒนาประเทศของรัฐบาลจีนเองนั้นค่ะก็มีแผนการพัฒนาประเทศโดยสนับสนุนทางด้านเทคโนโลยีนะคะแล้วก็เราเห็นเลยว่ามีนโยบายที่แข็งแกร่งมากๆนะคะที่จะทําให้จีนนั้นเติบโตต่อไปข้างหน้าในได้อีก5ปีได้อีกยาวนานเลยทีเดียวค่ะก็เลยเป็นธีมที่น่าสนใจในการลงทุนระยะยาวนะคะซึ่งปัจจุบันก็มีหลากหลายช่องทางเนาะจะลงทุนโดยตรงก็ได้นะคะจะลงทุนผ่านกองทุนจะได้นะจะมี ETF เนาะกองทุนมีทั้งแพ s มีแ้ง Active นะคะเราก็สามารถที่จะเลือกลงทุนนะแล้วก็ กองสายจีนนั้นเนี่ยก็ไปรวมอยู่ในบรรดากองทุนต่างๆมากมาย S S F ก็มี I M F ก็มีหรือว่ากองจีนปกติก็มีเช่นเดียวกันนะคะอันนี้คือประเทศแรกค่ะประเทศที่2นะคะแน่นอนว่าเดาไม่ยากเหมือนกันนั่นก็คือประเทศเวียดนามนะคะเพื่อนบ้านเรานี่เองนะคะแต่ว่าเป็นประเทศที่น่าจับตาม,มากๆนะคะเพราะว่ามีศักยภาพสูงมากทีเดียวค่ะก่อนหน้าน,นี้เราเห็น GDP เวียดนามนะคะเติบโตต่อเนื่องนะคะแต่ว่าที่เห็นได้ชัดเจนในเรื่องของศักยภาพของเวียดนามนะคะก็คือช่วงโควิด ควิด -19 ที่ผ่านมานั้นเวียดนามเป็น,นไม่กี่ประเทศในโลกนะที่สามารถที่จะทำให้ GDP นะั้นเนี่ยเป็นบวกได้นะคะแม้ว่าจะมีโควิด -19 อย่างปีที่แล้วเนี่ยนะคะเราเจอโควิดกันแทบทั้งปีเลยปี2563นะคะ GDP เวียดนามสามารถบวกได้ถึง2.9%นะคะในขณะที่ไทยน,ะนั้นติดลบไปถึง6.1%ค่ะหรือแม้กระทั่งไตมาสแรกนั้นเนี่ยเขาก็ฟื้นตัวได้เร็วมากนะคะไตรมาสแรกของปีนี้เวียดนามบวกไปถึง4.5% ในขณะที่ไทยยังติดลบอยู่เลย2.6นะคะตลาดหุ้นเองนั้นเนี่ยก็ทำออทา i g h ด้วยนะคะในขณะที่ในภาพของประชากรเองนั้นเขาก็มีความแข็งแกร่งมากนะคะก็คือประชากรยังอยู่ในชนชั้นวัยแรงงานแรงงานก็ค่อนข้างต่ำนะคะในแง่ของ การผลิตนะคะก็ทำให้ในเรื่องของบริษัทนะคะหลายแห่งยักษ์ใหญ่ของโลกก็ย้ายฐานการผลิตมาที่เวียดนามค่ะภาพของตลาดหุ้นก็เอื้อและซัพพอร์ตมากนะคะมีรายย่อยเข้ามาลงทุนในจำนวนมากขึ้นนะคะรวมไปถึงตลาดหุ้นเวียดนามวันนี้ยังเป็นฟอนเทียมาร์เก็ตนะคะแล้วอีกไม่กี่ปีจะถูกอัพเป็นอีเมอร์จิงมาร์เก็ตนะคะซึ่งก็จะมีเม็ดเงินหลั่งไหลเข้ามาลงทุนอีกจานวนมากทีเดียวค่ะก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งประเทศที่น่าสนใจแล้วก็มีพื้นฐานในเรื่องของเศรษฐกิจซัพพอร์ตด้วยนะคะก็ สามารถที่จะลงทุนระยะยาวแบบ5ปีขึ้นไปด้วยนะคะซึ่งก็มีหลากหลายช่องทางวันนี้ไปลงทุนโดยตรงก็ได้นะคะผ่านกองทุนก็ได้ผ่าน ETF ก็ได้หรือว่าเดี๋ยวนี้ก็จะมี DR ของเวียดนามนะที่เคาะซื้อในตลาดหุ้นไทยเราก็ได้เหมือนกันนะคะประเทศที่3ค่ะประเทศที่3ก็คือประเทศอินเดียนะคะอินเดียเป็นอีกหนึ่งประเทศค่ะที่น่าสนใจนะคะเฮาส์ใหญ่ๆระดับโลกนะคะอย่างมอร์แกนสแตลเลเองก็มองนะว่าอินเดียเป็นประเทศที่เติบโตได้ดีนะคะแล้วก็มีศักยภาพที่น่าสนใจนะคะ่ะ เขาโดดเด่นในแง่ของภาพเศรษฐกิจด้วยนะคะแล้วก็โดดเด่นในแง่ของประชากรนะคะที่มากเกือบที่สุดของโลกเนาะลองเป็นเพียงลองแค่จีนเท่านั้นนะคะก็มีอัตราการบริโภคสูงนะคะแล้วก็ตอนนี้เนี่ยก็มีการพัฒนาในเรื่องของโครงสร้างพื้นฐานต่างๆภายในประเทศอีกมากมายทีเดียวนะคะก็ถือเป็นอีกหนึ่งประเทศนะคะที่น่าสนใจในการลงทุนระยะยาวเช่นเดียวกันนะคะอัตราการเติบโตทางเศรษฐกิจเขาก็ดีทีเดียวนะคะอยู่ระดับแบบ5-6%เนตาะต่อ GDP นะคะอันนี้ก็ ถืออีกหนึ่งประเทศที่น่าสนใจนะคะอันนี้เป็นทีมแรกนะคะเป็นทีมการเติบโตในระยะยาวนะคะเป็นเรื่องของประเทศค่ะ ทีมที่2ค่ะก็คือทีมเฮลท์แคร์นั่นเองนะคะเฮลท์แคร์เป็นเมกเทรนระยะยาวเลยค่ะเป็นเทรนสำหรับสังคมผู้สูงอายุทั่วโลกเลยนะคะการเติบโตทางเทคโนโลยีทางการแพทย์ด้วยนะคะก็เลยทำให้กลุ่มนี้เนี่ยเติบโตนะคะแม้ว่าจะไม่ได้หวือหวาแต่ก็เติบโตต่อเนื่องเรื่อยๆค่ะมีข้อมูลนะคะบอกว่ากองทุนรวมหุ้นที่อยู่ในอุตสาหกรรมด้านสุขภาพหรือว่าเฮลท์แคร์นั้นเนี่ยนะคะช่วงปี2013-2017นั้นเนี่ยเติบโตขึ้นมา2.9%นะคะ หลังจากนั้นตั้งแต่ปี2018จนถึงปี2022นั้นก็จะสูงถึง5.4นะคะและยังมีเทคโนโลยีทางด้านของเฮลท์แคร์ที่เป็นเฮลทเทคอีกที่มาซัพพอร์ตภาพของธุรกิจเฮลท์แคร์นะคะแล้วพอไปดูรายละเอียดของบริษัทในกลุ่มเฮลท์แคร์ทั่วโลกตอนนี้เขาบอกว่าการเติบโตของกำไรต่อหุ้นนั้นเนี่ยก็สูงขึ้นต่อเนื่องทุกๆปีเลยนะคะอาจจะไม่หวือหวามากแต่ว่าสามารถเติบโตแบบระยะยาวมั่นคงต่อเนื่องเลยค่ะก็เป็นอีกหนึ่ง ตีมที่น่าสนใจสําหรับการลงทุน,นระยะยาว5ปีขึ้นไปนะคะเราจะได้เพียงแค่2องีมเท่านั้นนะคะใน E ีีนี้นะเดี๋ยวอีก2องีมขออนุญาตต่อกันใน E ีีหน้านะคะจะเป็นอะไรก็ติดตามกันแต่2องีมนี้ทวนอีกครั้งก็คือตีมประเทศที่เติบโตในระยะยาวนะคะก็คือมีจีนมีเวียดนามแล้วก็มีอินเดียนะคะอาจจะมีความเสี่ยงที่เราจะต้องคอยดูด้วยในแต่ละประเทศเนาะเพราะเป็นการลงทุนต่างประเทศนะคะอันนี้มันก็จะช่วยในแง่ของจังหวะเวลาการลงทุนแต่ถ้า DCA ยาวๆนั้นก็ถือว่า สามารถลงทุนได้นะคะเฮลท์แคร์จะมีความเสี่ยงช่วงที่ขย่าวบ้างนโยบายนะคะของทางฟ่กอเมริกานะเขาก็จะมีช่วงเปลี่ยนผ่านนะคะในเรื่องของการเมืองเปลี่ยนผ่านของประธานาธิบดีเนี่ยอาจจะทําให้เฮลท์แคร์มีความขย่าวบ้างนะคะอันนี้ก็เป็นอะไรที่เราอาจจะติดตามกันนะคะอันนี้ก็เป็น2อตีมการลงทุนที่น่าสนใจนะคะเดี๋ยวฝากติดตามกันเนาะอพิส o d e หน้ามาต่ออีก2อตีมนะคะมาสร้างความแข็งแรงทางการเงินไปได้วยกันค่ะกับนี่มันมันนี่นะคะก็ฝากกดไลฟ์กดแชร์ ด subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะเดี๋ยวเจอกันเอพิโซดหน้าค่ะสวัสดีค่ะ